สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4โมงนะคะ 50 นาทีเนาะ ก็อุณหภูมิวันนี้นะคะ อยู่ที่ 20 องศาค่ะ 20 องศา แต่ว่าลมเย็นๆ วันนี้เป็นวันแรกที่ฝนไม่ตก เก็บพริกที่แดงเต็มต้นนี้นะคะ เข้าบ้านเนาะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาว นี่วันนั้นก็เก็บเข้าไปตำอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป สาวก็ตัดใบออกนะคะ เขาเลยโล่งขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่ายังตัดไม่เสร็จเนาะ ตรงนี้ก็ได้5ฝักอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ เฉพาะพวงนี้นะ พวงนี้5ฝักอยู่นะคะ ถั่วฝักยาวก็ยาวดีอยู่ ตรงนี้อีกยังไม่ใหญ่นะคะ ก็4ฝัก ฝักเล็กๆข้างบนนี้ก็มีนะคะ ถ่ายไม่เห็นเพราะว่าอยู่อีกมุมนึงเนาะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ ไว้ตรงนี้ก็พอมี อันนี้ก็รอให้เขาโตขึ้นหน่อยนะคะ ตรงนี้เอง แดดเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็พอมีให้กินอยู่ ตรงไหนอีก ข้างบน นี่ อันนี้ก็ยังมีดอกอยู่นะคะ ก็ได้แตงกวาหลายลูกอยู่นะคะ นี่ สามีเก็บไปแล้ว3ลูกวันนั้นนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพามาเก็บพริกนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตก พริกก็แดงเยอะแล้วนะคะ ต้องเก็บเข้าบ้านเนาะ สาวก็เก็บไปทำอาหารเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเขาไม่หมดนะคะ แล้วก็ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวมากขึ้นแล้วนะคะ ก็ต้องรีบเก็บเข้าบ้านเนาะ พริกก็แดงดีนะคะ แต่ว่าลูกเล็กๆก็ยังมีอยู่นะ นี่เห็นไหมเอ่ย ยังอ่อนอยู่นะคะก็จะเก็บพริกที่เขาแดงแล้วนะคะ เข้าบ้านเนาะ แล้วก็อันอื่นค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อากาศเย็นพริกก็เปราะนะคะ ต้นเขาหักไวมาก เนี่ยเขาจะหักออกมาแบบเนี้ย อันนี้นะคะพริกหนึ่งต้นเนาะ ได้เยอะเลย ครึ้มฝนมาอีกแล้วนะคะ เมฆมืดมาเลย เดี๋ยวขอเก็บต่อให้เสร็จก่อนนะคะ เราก็เก็บพริกต้นนี้หมดแล้วนะคะ พริกเฉพาะสีแดงแล้วก็เม็ดที่แก่ๆนะคะ สีเขียวยังเหลืออยู่นะคะในต้นเนาะ อ่อนๆก็ยังมีนะคะ ยังดอกอยู่เลยนี่พริก ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เผื่อวันไหนแดดเขาจะแดงนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะที่เก็บ ก็เก็บเฉพาะเม็ดสีแดงเหมือนกันนะคะ เขาก็เลื้อยมาอย่างนี้เลยต้นนี้ ยังมีสีเขียวเยอะอยู่นะคะ แล้วก็กิ่งนี้ก็เขียวทั้งกิ่งเลยนะคะ นี่ กิ่งนี้ยาวมานี่นะคะนี่ ต้นอื่นรอเก็บทีหลังนะคะ ยังแดงๆอยู่เลย สาวเก็บไม่ไหวแล้วนะคะ มืดฝนก็มาแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ มืดฝนมาแล้ว อันนี้ก็เป็นพริกที่เก็บวันนี้นะคะ2ต้น ก็ได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เคยเก็บให้เพื่อนด้วย แล้วก็เคยเก็บเข้าไปทำอาหารอยู่เรื่อยๆนะคะ คือเวลาต้องใช้ก็มาเก็บไปทีละกำนะคะเนาะ ตรงนู้นก็ยังมีพริกอยู่เยอะนะคะ แต่ว่า นี่ตรงโน้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปเก็บนะคะ เป็นพริกเม็ดใหญ่ พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่นะคะ ทางโน้นเนาะ เป็นเปปเปอโรนี่นะคะ ฝนเริ่มหยดลงมาแล้วนะคะ นี่ที่เห็นมืดๆมา นี่นะคะก็เป็นพริกแล้วก็แตงกวาที่สาวเก็บวันนี้นะคะ พริก2ต้นนะคะ ก็ได้เยอะเลยเนาะ แล้วก็แตงกวานี่กินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วนะคะ จนเบื่อแล้วนะคะ <laughs> ถั่วฝักยาวก็เอาไปตำ แล้วก็ไปจิ้มน้ำพริกนะคะเนาะนี่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็ยาวนะคะ พริกก็สวยมาก พริกได้เยอะมากนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ แต่เก็บไม่ไหวแล้ว ปวดเมื่อย แล้วก็ฝนก็จะมาแล้วนะคะ มืดมาแล้ว ลมหนาวหนาวเย็นๆมาแล้วนะคะ สาวก็จะขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ